ดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสบอนเนาะเจ้าของคลิปเพิ่นบ่ว่างพี่น้องก็เลยได้จับไปเพิ่นเนาะสาวบ้านป่าเพิ่นบ่ว่างพี่น้อง
แน่
สาวบ้านป่าเป็น
ขอบใจขอบใจ
สิตำกับบ่ตำดอกพี่น้องจับโคกพี่น้องเอ้ยจับโคกให้เจน สาวจ่อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เจอำมาลากากีฮะเนาะเจ
จ้า
ตำอร่อยมากเจตำอ่ะ
ว้ายน้อย
เจกับลูกสาวพี่น้องเจกับลูกสาว
ปีหน้าบ่มาเลยอย่าให้มันท่วมต่อ
<laughs>
ว่าใหญ่มากกับมันก็อีกท่วมแล้วอ่ะ
เออโอ้ย
สาวบ้านกำลังมา เอาตำหมักหุ่งเนาะพี่น้อง
เฮ้ยพี่พี่ทงยางนะเก็บรวมนะเมียน
เคยเห็นบ่พี่น้อง
ตอนนี้อยู่บ้านละหาน้ำเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต
ตำโคกเคลื่อนที่
เห็นหัน
พี่น้อง
ตั้งได้ทุกที่เออ
ยังบ่ได้ไปไสพี่น้องยังอยู่บ้านละหาน้ำคือเก่า
ไปเรื่อยๆจนกว่าของสิหมด
ให้แต่ปีนี้มันบ่ถ่วมหอดชั้นสองเนาะ
โดย
ตอนนี้ยังเหลือแต่ตำหมักหุ่งเนาะพี่น้องแล้วก็ น้ำอัดลมเนาะพี่น้อง
ตอนนี้โตน่ะ นอกจากกูจะลดลง
พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ตามของสาวจ่อยป๊าดพี่น้องน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย อืมแดงพี่น้องแดง
ได้มันได้
เห็นแล้วน้ำลายแตกพี่น้องอืมสาวจ่อยเนาะสีมือเพิ่นบ่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
ตักจะมีบาทหนึ่ง
สาว
ก็เลย
สาวจ่อยนั่นตำเก่งพี่น้องตำอยู่เบิดมือเบิดเว้นพี่น้องสีปากนางยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เป็นวินเหรอครับ
กลับเมื่อสงสัยสิเรนกินยาแก้ปวดแล้ว
เพอเพอนางจะได้ใส่สลมมาจัก
ปวดแขน ต่ำจนว่า
จอย
ต่ำแต่เช้าจนเย็น
จอยมึงอย่าลืมเด้อจานนี่นะจอย จานแห่งนักรถเห็นจานมันนั่นนี่จาน
จัดไปสาวจ่อย
เอาเอาเอานี่ใส่อีก
ใครดอกเพิ่นไม่เห็นผู้นวดให้เนาะคืออันบ่าวไก่นั่นเองพี่น้อง
เฮ็ดบา
<laughs>
เอาเมียเขาเป็นห่วงกัน
ต้องเอามาพริกแห้งนะไปใส่เอามาใส่รวมกันอีก
เพิ่นมีคนเป็นห่วงเนาะ
อันนี้มันจัง มันแซ่บ
ชาวบ้านเพิ่นกำลังแบบหลังมาเอาพี่น้องสังเกตจานพี่น้อง
เออถือจานเมื่อใส่ตรงให้เรา
อ่า สังถืออันจานมาบัดใส่ถุงให้เพิ่นเนาะ
เอาอีกก็ได้
เอาอีกก็ได้เด้อ
ก็ได้
เอาอีกเอาอีก มะนาวเอามะนาวมา นี่ไง ไม่ใช่อันหัวกระเทียม เอากระเทยมา
รถแล่นผ่านไปผ่านมาพี่น้องก็เอิ้นจอด
กระเทยตามพี่น้องว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย สาวบ้านป่าก็เป็นคนที่ว่าจับโคกให้เนาะ ยันโคกเพิ่นไหลเนาะพี่น้อง
ชวนมากลางเว้นเพื่อจากงากเรียก
กำลังขายดี
กำลังขายดีตอนนี้พี่น้อง แต่น้ำเฮานี่เด้ น้ำเฮานี่เด้บ่มีผู้อยากกินบ่น้ำบ่
น้ำกระตามมัน
เพื่ออยากถือจอกมาแต่
น้ำหมักพริกน่ะ
เออบ่มีจอกจอกเบิดโอ้ย
เรือน
จอกเบิด
จอกเบิดพี่น้อง
จอกเบิดแล้วได้ตุกเอา
ยังเหลือแต่น้ำพี่น้อง
บ่บีมต้องมีจอกบ่
น้ำแข็งก็ยังน้ำก็ยังจอกเบิดเบิดพี่น้อง
เขาบ่มีจอกเขาได้ตุก
อืมแซ่บนัวบ่นะ
แซ่บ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 จังเพจังแสบแซ่บถึงสวง
ขอบใจผู้สาวไว้ไหม ขอบใจผู้สาวไว้
กระเทยตำหายห่วง
รับรองว่า
บอกไว้มาขอบใจผู้สาวไว้ไว้ขอบใจแม่เจ้ากินน้ำแล้วนะ
รับรองว่าแซ่บจ้า อืม
ขอบใจก็เจ้าที่ให้อีกนะ ขอบใจได้ไหมเรา
อืมใส่ลายแซ่บลายพี่น้องเอ้ย
แล้วจะให้เจ้าทุกหนึ่ง
ขอบคุณนะ เอาเอาดู
บอกนะแม่แล้วจะให้เจ้าทุกหนึ่งนี่
ขอเจ๊ขอเจ๊เจ๊
นี่นี่ จะเอาอยู่บ่ขอบใจแล้วไหม
ขนมก็บบเรือนนะเพราะว่าเด็กนอกก็เด็กบน แซ่บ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 
ตอนนี้เพิ่นกำลังยืนรอเนาะยืนรอสาวจ่อยตำมะคุง
อันนี้คือ
มาอยู่ว่าง
ที่สาม
เนาะพี่น้อง
อันนะ
ของเราพี่น้อง ตำไปเรื่อย
อันว่าง
อันนี้เป็นนั่น
ๆคนกับทยอยมาเรื่อยๆ
หม่องที่สามที่เฮาที่มาจึงตำนะพี่น้องเนาะ ผ่านมาแล้วพี่น้องบ้าน
เจ๊คือบ่ลงมือเองเจ๊
บ้านหยังก็ว่าบ้านนั้นท่าคำเลียน
ขอต่อยมาชิมนี่
เจ๊แผล
แล้วก็
มาชิม
บ้านละหาน้ำแหล้วพี่น้องแต่ว่าอยู่โซน
แสบมือจ้า
ชิมต่อยชิม
นั้น
ตำจนว่ามีดบาดมือ
ทางท่าคำเลียนเนาะตอนนี้นะเฮาออกมาครึ่งครึ่งบ้านของบ้านละหาน้ำแล้วพี่น้อง
แซ่บจ้าแซ่บ
มึงเอาผ้าปิดปากไว้อยู่ด้วยนะมึงสิได้ชิมบ่
แทบยันนรก
ข้าวปาตี้
แซ่บ
ตามยังชิมยัง
ยังทงเดียวน่ะบอ
ถ้าบ่แซ่บก็ตีได้เด้อเพิ่นปรุงให้เลยสามรสจบ
อย่าไปตีแล้วเด้อสากแล้วข่วงใส่
ยังซอง
<laughs>
ยันสัก
แต่ว่าโอเคค่ะ
กันมาแต่เซนอ
เฮ็ดบ่
มาแต่บ้านนามุงเนาะ
เฮ็ดที่วางน้ำแกงแล้วไม่ใช่คนเครื่องก็พอโอ้ยฮะผูกขึ้นมา
เนาะ
ตอนนั้นน้ำท่วมน่ะก็มาได้
แล่นหน้าแล่นหลังแล้วเนาะ ห่วงของนำเบิบมา
เป็นหัวเก่าอยู่หน้าคนละ
แต่บุญกำลังอุ้มลูกอุ้มหลานมาพี่น้องครับ
อืม กำลัง
มาเด้อมาเด้อ
กำลังอุ้มลูกมาพี่น้องมาเอาตำมะคุงเฮานี่แหละเนาะ กำลังอุ้มลูกอุ้มหลานมาพี่น้อง
มวยกับใคร
ตำมะคุงฟรีเนาะมาแจกจ่ายอยู่ทนบ้านละหาน้ำเนี่ยเนาะ
ได้ขายหลายกบแล้วพี่น้องใกล้แล้วแหละใกล้สิเบิดแล้ว ครับคุณค่ะ
สาวบ้านป่าจัดการเองเลยพี่น้องสาวบ้านป่าเพิ่นตำเองเลย
บ่กินใหญ่หน่อย
บัตรอันไปเล่นเขาไม่คงคุมบัตรแล้วก็เมื่อยหน่อยจะได้สิไปเช่า
อ่าที่คุณเด้อ
อันสมให้เกียรติกันนะ
ไปเช่าที่หน้าโคในเก้าโซ่
เล่นมากก็เล่น
ให้รถแล่นผ่านไปผ่านมา
ขี้ฝุ่นเข่าตามมาหุ่งนางเบิด
แล่นบอล
เออ อันนั้นผัวมีก็มี
ห้องตก
ละแซ่บหลาย
บ่เงา
เออ
จ้า
น่ารักดำ
แล้ว
เออ
ให้หนาจอมันยอมเอา
ได้ถ้าจอยคงรู้สึกตำตำนี่เมื่อยไม่เมื่อย
มาเตะบันทากำเรียน
สิเก้ายังขนาดนะมันแตก
ไม่เมื่อย บ่เมื่อย
เจ้ามาแต่
แสดงว่ามักสากกะยะมักใหญ่ๆแนวนี้
แต่แท้รุ่นเดียว้กัน
โอ
นะพี่น้อง
เพราะน้ำแข็งน่ะมีเดียวนี่หักจอกเบิด
อืมพี่น้องเอ้ย ตำอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
น่ะน้ำแข็งไม่ละลาย
คุณแม่สาวจอยรู้สึกว่า
คลิปนี้ก็ขอจบ
ง่อย
ไว้เพียงโคกนี้เนาะพี่น้องเข้ากันคลิป
ลากับพี่น้องบ๊ายบาย
โคตรมีอยู่บ้านนะ
ต่อไป
สาวจอยก็เริ่มเบิดแห้งพี่น้องเอ้ยตำตายตำโดตำดัน
สาวจอย
จะให้มันเบิดพี่น้องแล้วก็สิได้เมื่อนะจ้ะ
บอกไก่กัน เจ๊ค้าเสียหายทั้งหลัง
เมื่อยบ่
เอาก็ไปอยากคืนเมื่อเนาะ
ไม่เมื่อยไม่เหนื่อยเลยสาวจอยบอกว่าไม่เหนื่อยเลยค่ะ
เอาที่นอนแล้วแหละ ไป
ซิมด้วยค่ะ
คุณแม่เหมือนเหมือนจะเหนื่อยนะคุณแม่นะ สีหน้า
หน่อยต้องกินของอมรากากีจ้ะ
แบ่งกันเด้อ
อืม
กินแล้วหุ่นดีวะ
นี่สองคนสิแบ่งกัน
กินแล้วหุ่นดีเหมือนเจเลย
แจกมากับคู่
เมื่อทางหน้าไม้เลยคอยอีกจาน
ใจขอบใจเด้อ
มาถามเรียก
มาแต่เศร้าๆแต่ยังอื่นมันบ่ได้เหลือแต่บักหุ่ง
ขอให้ ขอให้เด้อ ขอบใจไปนึกได้ขอบใจขอบใจไปนี่ขอบใจไปนะพี่
เป็นข้าวปุ้นเป็นเส้นเบิดแล้ว
ขอบใจเด้อ เอาละแม่นักเรียนดีนะคะเรียนว่าเนาะขอบใจเด้อ
อืม
ก็บอกว่าผู้ชายคนไทยเหรอลูก
ได้ตามให้เราอีกนี่ แอบอะไร
แซ่บอะไรเพิ่นน่ะเพิ่นมาอีกรอบพี่น้อง
ไอ้ยั่ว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 
มาอีกรอบหนึ่งบ่นี่
นี่เอาให้เราก่อนก็ได้
อืม
ไม่ยาก
น้ำลายแตกก่อนเลย
ปีนี้ เนี่ยนะ
ทำไมไม่ใส่พริกห้าด้วย
แซ่บแซ่บหมดละจาน
มันอร่อย
อืม มาอีกรอบสองว่าติ
แกก็ใส่แต่พริกนี่
อันนี้ก็แจกใช่ป่ะนี่นะ
อืม
จ้า
ขอด้วยสะ
แต่
จอกบด
จอบบัตค่ะ
จอกเบิดกัน
อยู่ใต้มีหันค่ะนะ
อ๋อจ่ายที่แรกย่างอยู่
ผู้ทางหนาผู้ทางค่ะ
แซ่บอะไร
อืม
ทั้งเป๊ะทั้งแสบแต่ถึงตวงกระเทยตำหายห่วง ตำคอยพูดคอยโพ
มันมันอยู่
บัด
ถ้าบอกขึ้น
<laughs>
เฮ็ดกันนะจะหมดแทงมาจัก
เด้อเจ้าของซ่องเลยยังโสด
เป็นโสดทำไมอยู่ไปก็เศร้าเหงาสวง ไม่คิดจะหัก
บ่าวไก่ตำ
โอ้ใกล้ๆขกเลยเด้อค่ะ
ด้านนั้นสิบหกค่ะ เออ ตักนะ
ผู้บ่าวตำไปตาที่แซ่บเนาะ
พอแล้วยวกนั่น
ยวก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  โอ้ยจะเป็นห่วงโคกฉันเด้ฉันหลายคนต่ำ
สิสิพอแล้ว
ทั้งกระเทยทั้งสนีทั้งผู้ชายต่ำเพื่อก็จะจับโคก
ซิมน้ำกันบ่กูคนเป็นอะไรกันได้ปรุงไปน้ำกัน พอพอพอตักเลย ตักเลย
อาตั้งใส่จานให้แล้วนะ ใส่จานก่อน
โอ้ยไปแต่สิเพชรแต่โคกนี่ ตัวแดงครึ่งครึ่งอยู่
ป๊าดโธ่ อืม
พริกอย่างเดียว
เป็นตาสิแซ่บเนาะ
โจงอะไรเอาพริกเหล่
บ่าวไก่เป็นคนตำบ่นี่
อย่าเพศร้ายโหลดความเพศลงแน่
ฉันบอกใส่อย่างแล้วนะพริกอันนี้กับพริกนี่อีกอย่าง
เออเอาแม่แม่
ใส่ไปตั้งเยอะมาก
ใส่นั้นนั่นหนึ่งก็ได้นั่นหนึ่งนั่นหนึ่ง
แต่น้อยหนึ่งห้าม
หลังเกิน
พอพอพอเอาพริกอันนั้นมา
อืมเดี๋ยวพ่อพ่อยังทุบลงอยู่
น้ำตาลใส่ไม่จอยต่ำเลย
บ่พายสู้สิไปสื่อเจาะ
สื่อใส่
ย่าง
แล้ว มาส้มตำอีกแล้ว
เพื่อนภายนะโอเคคนมา
เจ๊
เนี่ยเงินแต่เขาเก่งใจ
โอ้
เจ๊เจ๊
อยู่กลางทาง
โอ้
ลูกเจจ้าเขากล้องให้ซาบันป่าหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะตะบงขากถนนพี่น้องมาให้กำลังใจอัน
สาวบ้านป่า
บ้านข้าเจ้า
อืม
อันมองเขา น้ำท่วมวังตะกี้เด้พี่น้องบัดนี้น้ำลดน้ำแห้งข้าเจ้าก็ใช้ชีวิตปกตินะจ๊ะก็มาให้กำลังใจเพิ่นเขาก็มาตำมะฮุ่งให้เขาเจ้าแจกฟรีพี่น้อง จะเป็นนั้นเครื่องดื่มก็อย่างเช่นน้ำอัดลมเนาะแล้วก็ผัดหมี่หรือจะเป็นขนมจีนขนมข้าวปุ้นนะนะจ๊ะก็เบิดแล้วแล้วเฮาสุดท้ายเฮาก็เหลือแต่เส้นมะฮุ่ง
อืม
เฮาก็สิบ่อยากเอาเมื่อนะจ๊ะก็สิตำให้มันเบิดเนาะแจกเขาเจ้า
แม่น
เอาบุญเอากุศลเป็นกุศลน้ำกันพี่น้องขอให้ได้บุญได้กุศลเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า คนที่เบิ่งและคนที่ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอให้ปังๆ
เก้านะคะ
ฉันบอกว่าเปลี่ยนช่องเปลี่ยนชื่อช่อง
พี่น้องมื้อนี้เราก็จบคลิปกันส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
จอกเบิร์ด กินน้ำกัน
อ่ะคือแบบชื่อกันแก้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์สาวบ้านป่าเด้อกดติดตามสาวบ้านป่าเด้อพี่น้อง
แหกแต่นี่คือสิบ่มีดอกเอาผงมา ของผู้ใด
ขอบคุณแหล่งล่วงหน้าพี่น้องบ๊ายบาย